Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 40 ฟุต แบ่งเป็นห้องพัก 4 ห้อง เตรียมจัดส่ง สปป.ลาว สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้มาชมตู้คอนเทนเนอร์ 40 ฟุตอีกหนึ่งใบนะครับ ที่เตรียมจัดส่งที่สปป.ลาว ทางลูกค้านำรถมารับนะครับ ตัวตู้นะครับที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับ เป็นตู้ออปชั่นที่แบ่งเป็นห้องพักคนงาน 4 ห้อง รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับขนาด 40 ฟุตตู้เปล่าๆก่อนนะครับ เหมือนเห็นอยู่ด้านบนด้านไกลนะครับ ตัวนู้น ขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.44 เมตร แล้วก็ยาวนะครับ ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 12.16 เมตร ความสูงครับอยู่ที่ 2.60 เมตร ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ เกรดส่งออกไม่รั่วไม่ซึมไม่มีแสงเข้า ลอนยังสวยสภาพดี พื้นไม่ผุเกรดส่งออกนะครับ แล้วเรานำมา ขัดสนิมนะครับพ่นสีรองพื้นของ TOA และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้าง และก็สีภายในภายนอกของ TA คริปตันเป็นสีขาวครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ ด้านหน้าครับของตัวตู้จะถูกแบ่งเป็น 4 ห้องนะครับ ก็คือจะมีประตูนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นประตูเป็นลอนตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆมันตัดแต่งวางเฟรมติดบังใบใส่สายยูบานพับใส่ลูกบิดของเยล แล้วก็หูช้างให้ อันนี้จะมีให้ 4 ชุดขนาด 0.90 คูณ 2.00 เมตร หน้าต่างบานเกล็ดครับ มีให้อีก 4 ชุดนะครับ ก็คือต่อห้องจะได้ความกว้างอยู่ที่ 2.44 เมตร ยาว 3 เมตรต่อ 1 ห้อง รวมกันทั้งหมด 4 ห้องจะเป็น 12 เมตรครับ นี่คือด้านหน้าที่เป็น 4 ประตู แล้วก็ 4 หน้าต่างครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูนะฮะ แล้วก็ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ซึ่งเป็นด้าน 2.44 เมตร ตรงฝั่งนี้ครับจะเป็นด้านทึบของตัวตู้นะครับ ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆเกรดส่งออกนี่ครับสวยๆนะครับ แล้วก็นำมาดัดแปลงที ส่วนด้านหลังครับด้าน 12 เมตร จะมีตำแหน่งของจุดต่อไฟภายนอก power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสาย ground แล้วก็แท่ง ground ให้ครับตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังทั้งหมดครับก็จะมีในเรื่องของตัวประตูครับที่มาจากถ้าหันหน้าเข้าตู้นะครับ ประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมใบนี้จะอยู่ที่ หันหน้าเข้าตู้นะครับ จะอยู่ที่ฝั่งขวามือครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ตามปกติครับ นี่คือด้าน 2.44 เมตรอีกหนึ่งฝั่ง นี่คือภายนอกของ ตู้ 40 ฟุตแบ่ง 4 ห้องใบนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียด ภายในของห้องที่ 1 กันก่อนนะครับ คือแต่ละห้องนะครับทุกห้องจะคล้ายกันนะครับ รายละเอียดสเปค พวกระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆครับ มาดูที่ห้องแรกก่อนครับ เปิดประตูเข้ามาครับ ก็จะเจอกับตัวของผมพามาดูที่ระบบไฟฟ้าก่อน ระบบไฟฟ้าจะเป็นตู้ควบคุมของเลเซอร์ ซึ่งต่อเข้ามาจาก power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำพร้อม main circuit และก็ circuit หลอดไฟครับเป็น LED ของ Philips จำนวน 1 หลอดต่อ 1 ห้อง สวิตช์ปิดเปิดครับเป็นของ Haco ควบคุมหลอดไฟ LED Philips ดวงนี้ครับ test เปิดปิดนะครับ เปิดครับ ปลั๊กคู่กาวครับเป็นของฮาโก้มีให้ 1 ชุดนะครับ ก็คือ 2 เต้ารับ หน้าต่างครับเป็นบานเกล็ดนะครับ ก็เปิดระบายอากาศได้ตามปกติครับตัวนี้ ส่วนผนังกั้นห้องครับ ผนังกั้นห้องเนี่ยทั้งสองฝั่งจะเป็นสมาร์ทบอร์ดซึ่งก่อนที่เป็นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยเราจะถักโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วก็นำสมาร์ทบอร์ดปิดทั้งสองฝั่ง แล้วก็ทำสีเคลือบเงาอีกหนึ่งครั้งของ TOA 4 Season แล้วก็จะมีคิ้วปิดให้นะครับ ส่วนตัวพื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งสภาพดีไม่ผุนะครับ แล้วก็นำมาปูทับด้วย PVC ชีตตัวนี้ครับ ภายในครับจะทำเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาแพนดูรายละเอียด ภายในตู้นะครับ ตัวแต่ละห้องครับอย่างที่ผมแจ้งไป ตัวนี้คือฝั่งด้านกว้างนะครับ กว้าง 2.44 เมตร ความยาวต่อห้องอยู่ที่ 3 เมตรครับ แล้วก็สูงอยู่ที่2เมตร60ครับ อันนี้คือในส่วนของห้องที่ 1 ครับ มาดูรายละเอียดห้องที่ 2 ครับสเปคเหมือนกันนะครับ หลอดไฟ LED ฟิลิป ปูพื้นทำสี กั้นผนังห้อง สวิตช์ปิดเปิดของฮาโก้แล้วก็จะมีปลั๊กคู่กาวนะครับของฮาโก้ตรงนี้ 1 ชุด พื้นปู PVC ครับนี่ห้องที่ 2 แล้วก็มาห้องที่ 3 ครับ เหมือนกันครับ ลูกบิดของเยล แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้านะครับปลั๊กคู่กาวสวิตช์ปิดเปิดต่างๆ ปูพื้น แล้วก็ในส่วนห้องที่ 4 ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลอดไฟอะไรมีให้ครบหมดแล้ว อันนี้ห้องที่ 4 นี่ก็จะเป็นห้องที่สามารถเปิดประตูบานใหญ่ได้ครับ นี่คือภาพรวมของตู้แบ่ง 4 ห้องห้องพักนะครับ ซึ่งสามารถนำไปดัดแปลงเป็นบ้านพักห้องพักพนักงาน ห้องเก็บของต่างๆ หรือเป็นออฟฟิศได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของทางลูกค้า อย่างที่ผมแจ้งไปครับ เตรียมจัดส่งที่สปป.ลาวนะครับ ตู้ใบนี้ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายของเราที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ 40 ฟุตแบ่งเป็นห้องพัก มันจะมีรุ่นที่เป็น 3 ห้องและก็ 4 ห้องด้วยนะครับ หรือ 2 ห้องก็สามารถดัดแปลงได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ